สวัสดีค่ะ ช่อง Aunty Nok Reading Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานกันค่ะ ระหว่างกอง1กอง2กอง3พลังงานของคุณคือกองไหนกัน เรามาดูกันนะคะ กองที่1ใบแรก พลังงานของคนที่สามารถที่จะปล่อยวางความคิด ไม่เครียด เป็นคนที่มีสมาธิ เป็นช่วงเวลาพักผ่อน ได้ทบทวนในสิ่งที่ตัวเองทำมา บวกกับพลังงานของคนที่มีความมานะพยายาม ที่จะนำตัวเองไปสู่ความสำเร็จในทุกๆด้าน ใช่พลังงานของคุณไหมคะ กอง2ไพ่สามไม้เท้า คือพลังงานของคนที่ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา เป็นพลังงานที่ชอบที่จะนำพาตัวเอง ไปสู่หนทางแห่งความสำเร็จความก้าวหน้า อัศวินดาบ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณคนที่ตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาด เป็นคนที่รักเพื่อนพ้อง เป็นคนที่สามารถจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใช้พลังงานของคุณไหมเอ่ย เรามาดูกองที่3นะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้า เป็นพลังงานไฟจากไม้กายสิทธิ์ จะจุดประกายความสนใจความคิดสร้างสรรค์ในงานที่คุณจะทำ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง และเป็นคนที่มีความสามารถมาก จนทำให้คุณมีทักษะในด้านการงานความรู้ คุณคือผู้รอบรู้ คุณคือผู้มีปัญญา และคุณก็จะสามารถนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จได้เช่นกัน หวังว่าพลังงานทั้ง3กองนี้จะเป็นพลังงานของเพื่อนๆนะคะ อาร์ตี้เป็นกำลังใจให้ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย